ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในโรงงานเจริญโอสถนะครับที่ผลิตโหย่งเหิงและกว่าจะมาเป็นโหย่งเหิงเนี่ยเรามีขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้างตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
อ่าขั้นตอนแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องการหมักสมุนไพรก่อน
ครับ
อ่าก็คือสมุนไพรเราก็คือเป็นสมุนไพรเรานำเข้าจากเมืองจีน
เมืองจีนครับ
อ่าเราก็มามีผ่านกระบวนการทำความสะอาดของเรา
อือฮึ
พอทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มีการหมักในถังหมักยา
ครับ
อ่าครับผมหมักใช้เวลาประมาณสี่สิบถึงสี่สิบถึงหกสิบวัน
ครับ
อ่า คือพอได้พอได้ตามระยะเวลาที่เรากำหนดแล้ว อ่าเราก็ถูกปล่อยลงมาเพื่อนำมาเข้าเครื่องสกัดแอลกอฮอล์
อือฮึ ครับ
โดยการดึงแอลกอฮอล์ออกเพื่อให้ได้ในปริมาณที่เรากำหนด
อืม อือฮึ
อ่า อ่าคืออันนี้คือกระบวนการ ผลิตของยา เพื่อนำพอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็เข้าสู่กระบวนการบรรจุอีกที
แล้ว อ๋อพูดถึงเรื่องตัวตัวยาสมุนไพรก่อน
ครับผม
สามสิบกว่าชนิดเนี่ยที่ท่านผู้ชมสงสัยเนี่ยเรามีสามสิบชนิดทุกตัวเลยจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเรามีการคัดไหมว่าอันไหนคุณภาพไม่คุณภาพ
อ่าคือเราจะมีการมีเวลามาส่งเราจะมีการ คิว ซี มีการตรวจสอบ
ครับ
อ่าถ้าตัวไหนไม่ได้ตามที่เรากำหนดเราเราจะมีเกณฑ์ จี เอ็ม พี ของเรา
ครับ
อันไหนที่ไม่ได้มาตรฐานเราก็จะตีกลับให้เอาให้เขาไปเปลี่ยนกลับมาให้เรา
อ๋อ
อ่าเรามีมาตรฐานของเราอยู่
แล้วพอได้สมุนไพรมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำยังไงกับมันต่อครับ
อ่าก็คือกระบวนการเราก็มีการทำความสะอาด
ล้างน้ำ
อ่าก็คือมีการทำความสะอาดมีการคือคัดแยกสิ่งที่มัน ปะปนออกไป
อ๋อ
คือให้สมุนไพรเราสะอาดที่สุด
ครับ
อ่าแล้วก็คือนำไปใส่ในตะแกรงยาเพื่อนำไปลงในถังหมักยาอีกครั้งหนึ่ง
การหมักของเราเนี่ยมันต้องมีการใช้แอลกอฮอล์เข้าไปช่วยหมักด้วยไหมหรือว่าเราแค่เอาไปแช่ในถังอย่างเดียวหรือยังไงครับ
เอามีครับเรามีแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นำมาผสมกับน้ำกลั่น
ครับ
ให้ได้ สี่สิบ ดีกรี
อือฮึ
อ่าแล้วก็คือนำไปหมักยา
ถามหน่อยครับมันมีไหมที่แบบว่า ยาเสีย หรือหรือมีน้อยหรือเก็บไม่ดีมันเลยเสีย
ก็ จากที่เราเก็บคือเรามีการเก็บตัวอย่างยาไว้ล็อตละสองขวด
ครับ
ตรวจตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี
ครับ
อ่าเรามีการตรวจสอบประจำของเราก็คือยาก็ไม่มีปัญหา
ครับ
เรามีการนำยาตัวยาเก่าๆเนี้ยไปส่งตรวจก็ไม่เจอปัญหา
ครับ ครับอันนี้ก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าเรามีการ คิว ซี แล้วมีการมาวางมาตรฐานนะครับสำหรับคนที่รับชมอยู่นะครับว่าเรามีการคัดกรองโหย่งเหิงอย่างไรนะครับแต่แต่มั่นใจได้ว่าแต่ละการผลิตเนี่ยนะครับมีคุณภาพอย่างแท้จริง
ครับผม
นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างในที่โรงงาน อันนี้เราก็ต้อง security ไว้ก่อนนะครับใครไม่ใช่เข้าก็ได้ เอาละครับอันนี้ให้แนะนำห้องหน่อยว่าห้องนี้คือห้องอะไรครับที่เรายืนอยู่
ครับห้องห้องนี้เป็นห้องล้างบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็จะมีการล้างเอ่อขวด แล้วก็จะมีการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน แล้วก็จะมีการ
อ๋อ
คว่ำเพื่อรอนำไปบรรจุยาอีกที
คือขวดเล็กกลางใหญ่ทุกอย่างต้องผ่านตรงนี้ก่อนอันดับแรกเลยต้องทำการ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
sterilize ขวดก่อน
ใช่ครับ
ด้วยความร้อน
ครับ
กี่องศา
ด้วยความร้อนเจ็ดสิบองศาครับ
เจ็ดสิบ องศานะครับ และเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับก็คือล้างแล้วก็เป่าให้แห้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไป แยกว่าอันไหนคือฆ่าเชื้อแล้วไม่ฆ่าเชื้อแล้วทำอย่างนี้กับทุกไซส์
ทุกไซส์เลยครับ
นะครับพอเสร็จปุ๊บก็พักขวดไว้ก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นครับว่าเป็นเป็นยังไงบ้างเดินไปเลยครับ มาถึงห้องที่สองแล้วครับห้องที่สองนี่ห้องอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือห้องบรรจุ ยาครับ
ครับพอล้างขวดเสร็จปุ๊บ ต้องมีการบรรจุอันนี้เป็นเครื่องจักรสำหรับอะไรเอ่ย
สำหรับบรรจุยาแล้วก็ปิดฝาครับ
อ๋อใช้กับขวดโหย่งเหิงทุกอันเลยทุกไซส์
ครับ อันนี้จะเป็นเอ่อเป็นเป็นเครื่องบรรจุ auto เราจะใช้สำหรับไซส์ใหญ่ไซส์เจ็ดร้อยสามสิบ
อ๋อไซส์ใหญ่ อ๋อไซส์ใหญ่เมื่อกี้มีเห็นเครื่องบรรจุเดี๋ยวผมพาไปดูว่าการบรรจุเขาบรรจุยังไงแต่กับขวดเล็กนะนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มาอยู่ในโซนบรรจุนะครับเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะครับก่อนจะส่งก็ปิดฝานะครับ ก็จะมีน้ำยานะฮะแล้วก็ใส่ขวดเข้าไปนะครับ เนี่ยเราก็จะไลน์กันอย่างนี้ทั้งวันนะครับวันนี้เป็นลายผลิตของขวดเล็กนะครับก็จะได้เห็นกันว่าเราบรรจุกันยังไง นะครับง่ายมากครับเป็นระบบแบบออโต้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปิดฝาให้ดูกันว่าเขาปิดฝายังไงนะครับ อพอมาโซนปิดฝานะครับก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็เอาฝาใส่เข้าไป นะครับ ใส่เสร็จปุ๊บ ก็ทำไงต่อครับพี่
ตีฝาครับ
ตีฝานะฮะ ตียังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ใส่เข้าไป นะฮะ มันก็จะล็อกเองนะครับนี่นะฮะเป็นเกลียวนะครับอย่างสวยงามนะฮะ อ่ะ อันนี้คือตีฝาเสร็จปุ๊บเสร็จปั๊บเราก็ไปติดสติ๊กเกอร์กันนะครับติดสติ๊กเกอร์จด batch ว่า ขวดนี้นะครับเป็นล็อตที่เท่าไหร่นะครับทำ serial number แล้วก็พร้อมส่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆนะครับว่าเราผลิตอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าพอเสร็จสับปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะมีของที่พร้อมส่งนะครับจัดวางกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานที่พาชมโรงงานของเรานะครับโรงงานของเรานะครับได้มาตรมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับแล้วก็ได้ อย.นะครับแล้วก็ล่าสุดจากววเราก็มีการไปตรวจแลบว่าค่าของโหย่งเหิงมีอะไรบ้างก็พิสูจน์ทราบว่าในสัตว์นะครับสามารถยับยั้งโรคมะเร็งได้แต่ในทางของมนุษย์เนี่ยเราต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้ก็มีทีมวิทยาศาสตร์ที่เขากำลังดูแลบแล้วก็ผลของโหย่งเหิงอยู่ว่าสามารถช่วยรักษาคนได้จริงหรือไม่ถ้ามันออกมาเมื่อไหร่เราจะแจ้งให้ทราบ